เปลี่ยนพฤติกรรมใหญ่ๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องเก่งเลย มาถึงเก่งเลย มาถึงดีเลยนะคะ โอ้โห ไอรินบอกเลยว่าคุณจะไม่ได้นับหนึ่งนะคะ ไม่ได้นับหนึ่งสักที แต่ถ้าคุณคิดว่าอ้าววะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยพัฒนาขึ้นอีกนิดนึง มะรืนก็อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง แต่ถ้าวันไหนคุณไม่ได้พัฒนาขึ้น ไม่ต้องเสียใจนะ คำว่าพัฒนาขึ้นเนี่ยไปตีความให้ดีๆนะ ไม่ใช่ว่าต้องมีเอฟเฟกต์ใหม่ ต้องมีลูกเล่น วันนี้ไม่ได้ใส่ลูกเล่นนี้ แล้วอันนี้จะกลายเป็นว่าไม่ได้พัฒนา ไม่เอานะ ไม่เอาแบบนั้นนะ พัฒนาในที่นี้ก็คือว่าแค่คุณตั้งเป้าว่าคุณจะลงคลิปอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน เนาะ แล้วคุณลงได้ทุกวัน แค่นั้นพอ แค่นั้นจบ ถือว่าพัฒนา โอเคไหม ใครโอเค พิมพ์โอเคมา ใครโอเค พิมพ์โอเคมา ครูมาเรียบอกว่าล่าสุดเจอเพื่อนคอมเมนต์เรื่องอยากทำคลิปแบบหน้า แต่หน้าไม่สวย ถ้าติดสวย ถึงจะทำคงไม่มีคลิปทุกวันนี้ อ๋อ โอเค เรื่องหน้าไม่สวย ถ้าติดสวย โอเค ถูกต้องแล้ว มาถูกทางแล้วจ้ะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่มีผลงานดีกว่า เยี่ยม ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ คุณภาคภูมิส่งกุหลาบให้นะคะ ขอบคุณมากเลย ถูกต้องค่ะ พี่น้อยบอก โอเคนะคะ โอเคนะคะ นะคะ ไม่ใช่ ร้องเพลงแล้ว ล่าสุดเปิดคอนเสิร์ต <laughs> จริงไหม นี่ไง ครูมาเรียบอกว่ามาเรียนกับครูไอรินรู้สึกโล่งอกนะคะ มีผลงานออกมาทุกวัน แล้วก็แฮปปี้เนาะ คือต้องบอกอย่างนี้ทุกคน เวลาที่เรา